ทอดเนื้อครับผม ทอดเนื้อกินกับตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่วพี่น้องกินกับทอดเนื้อครับผม สีสัน ซิมเมืองซิมเมือง นี่ซิมมือเลย ครับ มาเทแบะเลย มากับทอดเนื้อเฮา กับผักขา กับสตอ กับผักกระถินพี่น้อง
ไป
สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าว แคบหมูสิแซ่บ
แม่น
กินกับตำบักถั่ว
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า แข็งคัก
เจ้ากินมาแล้ว
เนี่ย มาพี่น้องมา
เออ มันเข้าบ่วะ
จ้ะ ทอดเนื้อ
เนี่ยเสียบ แค่ว่าเลาะออก อาจสิเหนียวเนี่ย เลาะออกจากที่ส่งให้ลูกค้านะ เลาะพวกเศษมันออก
สั่งเลยเด้อพี่น้อง
แต่ว่าข่อยว่าจั่งซี้แซ่บ
มันติดมัน
มันติดเอ็น มันได้ยืด
ก็นั่นแหละ ผักกระถิน
ไปเลาะเมืองป่าพี่น้อง
ไปเลาะเมืองป่ามาส่งให้พี่น้องเนาะ
ขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ให้คำแนะนำ ที่ให้คำติเตียน ทุกคอมเมนต์นั่นล่ะ บ่ว่าสิอิหยังก็ตาม
น้อมรับเบิดทุกคอมเมนต์ล่ะพี่น้อง
เฮาน้อมรับหมดทุกคอมเมนต์
เพิ่นบอกเพิ่นสอน เพิ่นเว้า อย่าไปเครียดให้เพิ่น บ่แม่นเพิ่นบอกก็ไปด่าเพิ่นกลับ มันบ่แม่นเด้อ
ทุกคอมเมนต์ละ คอมเมนต์ใด บ่อันนั้นเราก็ ขอบคุณเพิ่น ที่มันยังเข้ามาเบิ่งคลิปยังมีความห่วงใย แต่ว่าเราก็ บ่หยุดนิ่ง
ก็สู้กันไปแหล้วพี่น้อง
บ่แม่นว่าเราเฮ็ดบ่ทน คนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวเรา
แม่น
คนที่ยืนเคียงข้างเรา เพิ่นก็ได้แค่บอกเรา มันเหนียว ต่างคนต่างความคิด เราห้ามความคิดของคนบ่ได้
ถูก
ถ้าเราตอบโต้ก็สิเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ข้อยบ่ตอบโต้
เราถือว่า
เพราะว่า ข้อยคิดว่า เก็บคำที่เพิ่นว่า มาเป็นแรงผลักดัน ข้อยบ่ตอบโต้จักเรื่อง อีหลี
เราบ่เป็นคือจั่งเพิ่นเว้าก็เป็นพอ เราบ่งอมืองอเท้า
คือจั่ง ต้นหน้า เป็นเหวน้อย ย่างไปโลด จักมื้อเจ้าก็ อดทน จักมื้อเจ้าก็ได้ดีเองละ โดดลงไปขาหัก น้อยคนที่สิดึงข้อยขึ้นมา นอกนั้นมีแต่เหยียบเหยียบเหยียบให้ข้อยตกลงไป มีแต่ไผที่ยื่นมือดึงข้อยมา ครอบครัว ผัว
หิว หิวหน่อยยังไง
หิวน้อย
หลุมพรางซะ
นั่นละ <laughs> หนึ่ง คนที่สิบ่ทิ้งเรา ครอบครัว ผัว ลูก พ่อแม่ ญาติพี่น้อง คนอื่น สู้ๆนะ แต่บ่มีคนถามว่าเหนื่อยไหม พักก่อนนะ ถ้านั่นค่อยลุกขึ้นมาสู้ต่อ หน่อยคนที่สิบอกจั่งซี้ เข้าใจอยู่ว่า
ลางคนเขาก็คอยซ้ำเติม แฟนคลับที่สนับสนุนเราเพิ่นก็มี เพิ่นว่าเหนื่อยก็พักก่อน คนที่ช่วยซ้ำเติมเราก็มี
ถามว่ามันเหนื่อยบ่ มันบ่เหนื่อยดอกจ้ะ มันบ่เหนื่อยดอก เฮ็ดหยังก็ซ่างบ่เหนื่อยบ่ได้เงินเพิ่นหรอก คนคอยซ้ำเติมก็หลาย แชตมาด่ามานี่ก็หลาย ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้โต้ตอบ อยากด่าก็ด่า
ขอบคุณทุกกำลังใจนั่นล่ะ
ถ้านั่นเพิ่นก็บ่เข้ามาเบิ่งเราดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นบ่หวังดีหวา ว่าที่หวังดีหวังร้ายอะ เพิ่นก็บ่มาคอมเมนต์ เพิ่นก็บ่มาว่ามาให้กำลังใจมาเบิ่งดอก มิฉะนั้นอย่าไปว่ากัน อย่าไปว่าให้เพิ่น
ต่างคนต่างความคิด เขาเจ้าก็มีความคิดเป็น
แม่น
อีกเรื่องหนึ่ง คนสามารถ
สามารถออกความคิดเห็นได้เบิดแหละ
ช่องตาหน่อยสามารถออกความคิดเห็นได้
บ่แม่นเพิ่นออกมาออกความคิดเห็นแล้วไปด่าเพิ่นคืน บ่แม่นเด้
ตาหน่อยสิบ่ด่า ถ้าอันใดมันบ่เหมาะสมก็แค่ลบออกซะ ก็แค่นั้น
ส่ำนั้นแหละ แม่นไปด่าเพิ่นคืนมันบ่แม่น
ควบโต้ตอบ แฮ่งโต้ตอบแฮ่งเป็นผลเสีย หลายๆฝ่าย หลายเรื่องก็หลายราวพี่น้อง
อีหลี
สังคมซุมื้อนี้มันก็ เอาแล้ว เรามาฮักกันดีกว่าให้กำลังใจกันดีกว่า
จักสิอยู่ได้จักมื้อ
ครอบครัวจักหน่อยก็หากินเมาะๆแมะๆนี่ล่ะ
หากินแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่หากินก็บ่ได้แล้ว
ต่างคนต่าง ดิ้นรนใส่ปากใส่ท้องของเจ้าของนั่นล่ะ
มัวแต่มานั่งซังกันก็บ่ไหว ข้อยบ่ซังไผ ผู้ใดซังข้อยก็ซัง <laughs> ข้อยรักทุกคน ข้อยซังอยู่ผู้เดียวผัวข้อย ยามเฮ็ดหยังบ่ถูกใจ <laughs> ถามเลาโลด เลามักหยอกข้อยบ่มักหยอก บ่ได้ผิดกัน คนผูกอู่นอน ตกอู่ <laughs> เจ็บบ่ล่ะ
โอ้มันตอนนี้เนี่ยบ่ตก
ว่าผู้ใดจะเบิ่งคลิปนี้เนี่ยนั่งอู่ ชมบรรยากาศ
นี่นั่งแล้วพอไปนั่ง
พอตก
ขาเพื่อ
เนื้อก็แซ่บจ้ะเนาะ สั่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ เอาถ้วยมันยังหลายค่ะ
คนมาคนมาบ่ได้ล้าง
มีแต่ขนมีแต่ขนดิ
มีขนออกมา หัวเป็นล้าง
จ้า ทำหน้าที่สามีที่ดีเนาะ
โอ้ อิ่มพี่น้อง
แซ่บเนาะ ไปซื้อเนื้อมาแล่ไว้ ทอดอีกก่อน
อันนี้แปลว่าเลาะออกจากขี้
เลาะออกจากเนื้อดี ที่ส่งให้ลูกค้า
เอาเลยหน่อย แล้วมันก็สิหยาบนะ น้ำแซ่บไหม พวกเนี้ยเศษเนี่ยมัน สำหรับคนมัก ยำไปดูดน้ำไป
นี่เขาเอิ้นบักหยัง
ฮะ
ลำไยเอาหยังนะ จักบ่ฮู้จักชื่อ
ลองกอง
แต่ว่าข้อยหังมักกิน เพราะว่ามันส้มๆหวานๆดี
ข้อยไปอยู่ จันทน์น่ะ
เขาปลูกอยู่ภาคใดเนี่ย
หึ
เขาปลูกอยู่ภาคใด
นี่มันสุภาค
นั่นเหรอ แถวบ้านเฮาก็มีบ่
มี
บ่เคยเห็นต้น
บ่มีเขาจะเอาใส่รถมาขายจั่งใด เจ้าก็สร้างเว้า
เนาะ มันคือสดๆดีแท้ซั่นเด้
ฮอดเมืองนอกพุ้นเนาะ
นี่
ผักกระถินนี่ <coughs> พี่สาวข้อยไปสเปน ลาวเหลียวหาแต่ต้นผักกระถิน
เออ ข้อยเห็นลาวลงคลิป ลาวมักผักกระถินคือกันเนี่ย
คือไปเที่ยว แล้วว่าเดี๋ยวหาแต่ต้นผักกระถิน
ลาวอยู่ประเทศหยัง
ประเทศอังกฤษ
โอ้ แต่ว่าลาวพาลูกลาวไปเที่ยวสเปน มันหยังคนมักไปเที่ยวสเปนเนาะ
วัฒนธรรม อันนั้นมันหลายเด้อ แหล่งท่องเที่ยว
สเปนแม่นหม่องชนงัวกระทิงบ่ แม่นบ่
แม่น
ข้อยอยากไปเห็น
งัวกระทิง สนามงัวกระทิง
พาข้อยไปเบิ่งแหน่เฒ่า
เปิด Google มึงนี่เหรอ
ข้อยอยากเห็นของแท้ ข้อยอยากเห็นของแท้ เปิดกูเกิลไว้แหมขอข่อยแหม
เอ้ยอิ่ม อันนี้ลมมันเข้า
อิ่มให้กินว่าซั่น
อิ่ม
เอาไปทอดไหมบอก
ทอดไหมได้อยู่บ่
ได้
เก็บทอดไหม ทอดเติมน้ำมันน่ะนะ
ขั่วจักหน่อย
แต่ว่าซื้อมาให้ลมมันเข้า
เดี๋ยวข่อยสิขั่วนี่ให้ลูกข่อย ลูกข่อยเลิกโรงเรียนก่อน นี่มากมาก
เอาไปใส่ตู้เย็นได้ก่อน
เขาเอิ้นบักหยังอะ ดักแด้ นี่มากหลาย แม่จ๋า น้องอยากกินหนอน น้องกินหนอน มื้อเช้า
บักถั่ว
มื้อเช้า มื้อวานนี่ลุกขึ้น ผู้ใดเอากระโถนเยี่ยวไปไส <laughs> เพิ่นปวดเยี่ยว ผู้ใดเอากระโถนเยี่ยวไปไส
ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ